อี่เจี๊ยะหน่อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอา พี่น้องป้องปาย ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับผม ค่ำคืนนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพิซซ่า Nine Official คืนนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปลุยสถานที่ที่ผมเคยประสบพบเจอผีปอบ ป้าปอบ ยายปอบ หรือนางปอบ ผมไม่แน่ใจนะ หรือหญิงจรจัดไม่แน่ใจทุกคน คือผมเคยมาปะทะกับมัน ณ ที่นี้ เคยพาทุกท่านมาลุยก็ค่อนข้างหลายครั้ง แต่ครั้งนี้คือผมทิ้งระยะห่างหายไปนานมาก ผมไม่แน่ใจว่าข้างในจะประสบพบเจออะไร หรือจะยังมีใครอยู่หรือเปล่า คือกระท่อมที่ผมเจอมีการทำพิธีนะครับ แต่ก่อนคือมีขนไก่กระจุยกระจาย มีเลือดไก่สาดกระเซ็นทั่วกระท่อมเลยครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ หนองคายบ้านผมก็ค่อนข้างหนาวแล้วครับ โอเคครับ ค่ำคืนนี้ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ ทุกท่านเข้าไปลุยกันเลยครับผม ก็โอเคนะครับ พี่ๆ เพื่อนทุกท่านนะ ไป ค่ำคืนนี้ โอ้โห คือผมบอกเลย บอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เข้ามาสถานที่แห่งนี้นานมากแล้วครับ ทุกคนนะ สถานที่ผมเคยเจอยายปอบ ผีปอบ ป้าปอบ ไม่แน่ใจ ก็ค่อนข้างนาน ผมไม่แน่ใจหลายเดือนแล้วเนี่ย ต้องมีแน่ๆ 3 เดือนขึ้นไป ผมไม่ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงสถานที่เลยนะครับ คือไม่รู้เลยว่าปัจจุบันเป็นยังไง เป็นที่เปล่าๆ แต่ก่อนมีซังข้าว มันผ่านการท่วมของน้ำโขงมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ ที่หนองคายบ้านผมถูกน้ำท่วม คือสถานที่แห่งนี้ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ผมไม่แน่ใจว่ายังเจออะไรอยู่ไหม จะมีอะไรหรือเปล่า ไป ไหนๆ ก็มากันแล้ว เจอไม่เจอไม่รู้อะ ลุย คือผมเคยบวกกับมันหลายครั้งแล้วครับ ไอ้ปอบ ไอ้ปอบตนนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจจริงๆ ไม่ทราบที่มาที่ไป ว่าเป็นหญิงจรจัด หญิงพเนจร หรือคนเร่ร่อน หรือปอบอะไร ผมเคยถาม คนที่เขาเคยมาทำ นา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับ เขาบอกว่า กลางวันไม่เจอ ไม่มีอะไร ไม่มีใครที่แปลกหน้าแปลกตา โอ้โหแต่ก่อนมันรกเลยตรงนี้ มันเป็นสุมทุมพุ่มไม้ปิดบังกระท่อมแบบนี้ แต่มาคราวนี้โอ้ ค่อนข้างกว้างเลย กว้างขวางโออาเพราะทำการถากถางออกไป มาโอ้โหพี่ๆทุกท่านดู พระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเลยค่ำคืนนี้เป็นวันพระหรือเปล่านะ ถ้าเป็นวันพระก็น่าจะเป็นวันพระใหญ่ด้วย พระจันทร์เต็มดวงเลย สวัสดี สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหมจ้า โอ้ย มีหม้ออะไรเนี่ย โหดูเหมือน จะมีคน เข้ามา ทำนานะครับทุกคนนะ ดูมีขวด มีอะไร แต่ก่อนนะตรงนี้กระท่อมตรงนี้แหละ มีขนไก่กระจุยกระจายที่ผมเห็นมีธูปมีเทียนปัก มี รอยเลือดสาดกระเซ็นเต็ม กระท่อมตรงนี้ไปหมด ลองไปลุยดูดิ ไปลุยดูหน่อย ในป่าตรงที่ผมเจอมันดักซุ่ม มันจะขย่ำผมหลายที ทุกคน แต่มาครั้งนี้ไม่แน่ใจ บอกตรงๆเลยว่า ผมก็ไม่แน่ใจเช่นเดียวกัน จะเจอหรือเปล่าโอ้ โหลกทางตัน กอไผ่ล้มขวางตรงนี้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ไม่ไป ถ้าอันตรายผมบอกว่าอันตรายมากผมก็ไม่เสี่ยงนะครับทุกคนนะ เจอก็คือเจออะไม่เจอก็คือไม่มีอะไร โอ้โหค่อนข้างดึกค่อนข้างเย็นเยือก หนองคายบ้านผม ค่อนข้างหนาวแล้วนะครับ ทุกท่านนะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกัน เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมา ก็ลำบากเลยนะครับ แย่เลย ทำงานทำการทำมาหากิน ยังไงก็อย่าลืมนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ อย่าเพิ่งลืมหน้าลืมตาผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอะไรวะ อะไร เห็น แวบแวบไกลๆมันคืออหย่าง สวัสดี สวัสดีจ้า โอ้มือก็ค่อนข้างสั่นมีอะไรมีร่ม ใครมาเผา โอ้โหเขาเผาหญ้าเผาอะไรอะไรอะไร อ๋อแล้วไป ถุงปุ๋ย ขอปักใส่ไม้ไว้นี่แหละต้นมะพร้าวต้นนี้พี่ๆทุกท่าน ใครเคยเจอมั่ง ต้นมะพร้าวตกน้ำมัน มันมีเฉย เฮ้ย เอ้ย โอเคเดี๋ยวสักพักผมจะเปลี่ยนถ่านสำรอง ต้นมะพร้าวตกน้ำมันตรงนี้ ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ เคยได้ยินแต่ว่าต้นตะคงตะเคียนต้นอะไรตกน้ำมูกน้ำมัน นี่ต้นมะพร้าวเฉยเลย โอ้ เงียบยังเงียบยังเงียบยังไม่มีอะไรผิดปกติ ยังไม่มีอะไรผิดปกติจ้า เฮ้ย มันก็ระแวงอยู่นะทุกคนนะ กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นอากาศเย็นเชียบ เย็นเยือก บ้าบอมาอย่างนี้ ผมเคยพาแต่ไปลุยป่าทางฟากสระน้ำด้านนู้น เดี๋ยวผมจะพาไปลุยดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ด้วยกันทุกคน โอ้ย ไฟ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเปลี่ยนถ่านนะ ลองไปลุยกันดูกันแล้วกัน อะไร ถุงอะไรเป็นร่องน้ำ จะลองพาไป ลุยดูฝั่งนี้ดิ มันมีอะไรวะ สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหมจ้า ไม่ได้มาลักไม่ได้มาขโมยอีหยังเด้อ สวัสดีจ้า อะไร อะไรโอ้ยตกใจ เลี้ยวไป ผมก็นึกว่าตัวอะไร เป็นเสือคมของ เฮ้ยตรงนี้เป็นกระท่อมด้วยเว้ย ไม่เคยมา รูปลักษณ์รูปร่างคล้ายๆกันเลยข้างบนมีอะไรไหม โอ้วังเวงหลงเหลงน่ากลัวเหมือนกันทุกคน สวัสดีจ้า ใครไหมจ้า ไปสำรวจดูผมพาลุย ด้วยความบ้าบอนี่แหละ คนอื่นเขาหาหลับหานอน มึงมันบ้าบอคอแตก ไปหาที่ลงที่ล้าง โอ้ย ตรงนี้เป็นอะไรอีกวะ ไปดูให้มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร อะไรรู้สึกแปลกๆกระท่อมตรงนี้ทุกคน รู้สึกแปลกๆว่ะ เอา อุ้ย โอ้อะไรนักหนาวะเนี่ย รู้สึกแปลกๆรู้สึก เย็นเยือกเสียวสันหลังยังไงไม่รู้ ฮะ รู้สึกตรงนี้ไม่ธรรมดาทุกคน ผมสัมผัสอะไรบางอย่างได้ในละแวกนี้ ละแวกขนำตรงนี้ กระท่อมตรงนี้ ไปดูทางนั้นก่อนแล้วกัน ไม่เคยลุยเข้ามาไกล จากกระท่อมตรงแรกที่ผมเคยเจอ แต่วันนี้ค่ำคืนนี้ ผมพาลุยเข้ามาเลยแล้วกัน มันมีอะไรอยู่มั่งละแวกนี้ ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่ได้มาลักขโมยอะไรนะ ตรงนี้ก็มีกระท่อม ทุกคน เฮ้ย มันสามกระท่อมในละแวกกันเลยเว้ย ผมไม่เคยมา ไม่เคยลุยมาอย่างนี้สักที ฮะ ไม่แน่ใจ มันน่าจะมีคนมาทำนาอยู่หรือเปล่า ตรงนี้ ก็ เหมือนมีข้าวของเครื่องใช้เก่าๆอยู่นะทุกคนนะ มีหม้อมีไหมีกะละมัง อะไรแขวนอยู่ตรงนี้วะ อะไร มันเป็นตะกร้าเฉยๆ โอ้โหมีสระน้ำมีสระน้ำ ทุกกระท่อมเลย ทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตาย เฮ้ย เนาะ โอ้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 ย สวัสดีจ้า เงียบ ตรงนี้รู้สึกเหมือน ปกติ แต่ผมรู้สึกว่า มันคล้ายๆจะมีอะไรผิดปกติโอ้โหพุทรา พี่น้องเอ๋ย ลูกพุทราจริงด้วยลูกเบ้อเริ่มเลยเว้ย เฮ้ยข้างบนก็มี ของเขา ไม่กล้าเอาไม่เอาดีกว่า โอ้ยอะไรนี่โอ้โหคาดเก่า มันอยู่กลางท้องไร่ท้องนางี้เหมือนในหนังสยองขวัญอะไรนะ ทุกคนโฉบกระชากหัวไอ้สักอย่างอะนะ เนี่ยเป็นคาดแบบ ปีศาจต่างประเทศนะใช้อะ ไปกระชาก มาเกี่ยวคนอย่างเงี้ยโอ้ตาย ต้องกลับไปโอ้โหพระจันทร์เต็มดวงจริงทุกคนผมไม่แน่ใจวันพระหรือเปล่าวันพระใหญ่หรือเปล่าวันนี้ ใหญ่ไม่ใหญ่พระเล็กพระใหญ่ผมไม่รู้อะ ถ้าออกมาลุยก็ผมลุยอย่างเดียวอะคนเดียวก็เฟี้ยวได้ บ้าบอ ผมรู้สึกผิดปกติตรง กระท่อมตรงนี้ ล้างไม่ล้างไม่รู้มีสระน้ำเหมือนกัน3กระท่อมเวในละแวกนี้โอ้โหเพิ่งเจอ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ลุยแต่ที่เดียว เพิ่งเจอตรงนี้ รู้สึกผิดปกติแปลกๆรู้สึกวังเวง ว่าเหมือนผมไม่อยู่คนเดียว เข้ามาตรงนี้ เข้ามาที่ตรงนี้เหมือนไม่อยู่คนเดียว บางความรู้สึกมันบอกแบบนั้นทุกคน เอางี้ไหม ผมจะลองตั้งกล้อง แล้วผมจะไปหาที่ซุ่มดู แอบดูอยู่ไกลๆ พร้อมกันกับทุกคน มันจะมีอะไรเปล่าวะ มันตั้งตรงไหนดี เอา ไหนๆก็ไหนๆวะ มา มันจะเจอความผิดปกติอะไรไหม ผมก็การันตีไม่ได้นะทุกท่านนะ เราจะเจออะไรไหม มา ลองตั้งทิ้งไว้แล้วกัน มา ใช้แบตสำรองเนี่ย เจอไม่เจอไม่รู้แต่ผมบอกเลยว่า ผมรู้สึก แปลกๆนักกระท่อมตรงนี้ ขออนุญาตนะขออนุญาตทุกท่านนะแป๊บนึง มา มันจะมีอะไรไหม เอาจัง ตรงกระท่อมนี่แหละ ไม่ทำไมหญ้ามันเยอะวะ ขออนุญาตถอนหญ้าก่อนนะกัน เอาใกล้ๆเลย เด่นๆ แจ่มจันแจ่มแจ๋วไปเลยเจอก็เจออะ ไม่เจอก็ไม่เจอ ไม่ต้องยุ่งยากมากความผมอะ เฮ้ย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 เสียงอะไรฮะ อะไร ใครวะ อิหยัง ฮะ มีใครอยู่ มีใครหรือเปล่า สวัสดี สวัสดีจ้า เอา มาหยอกหรือไม่ มา ลองกันสักตั้ง เจออหย่างบอ ไม่รู้อะ เจอก็เจอ ไม่เจอคือไม่เจอวะ ทำไมไฟมันจะชัดวะ ขออนุญาตนะ ผมพยายามปรับมุม ให้มันโฟกัส ให้ไฟมันสว่างเท่าที่จะสว่างได้ทุกท่านนะ ฮะ น่าจะอยู่ได้นานพักหนึ่งนะ โอเคผมขออนุญาตไปซุ่มข้างนอกแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมรู้สึกวังเวงเสียวสันหลังยังไงไม่รู้ที่นี่ ผมไม่ได้เอาอาวุธไม่ได้เอาอะไรมาเลย โอเคนะทุกท่าน อี่เจี๊ยะหน่อ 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 เฮ้ยทุกคน ทุกท่าน เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ ผมดูอยู่ไกลๆ ผมรู้สึกคล้ายๆอะไร อยู่รัศมีไฟ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ผมไม่แน่ใจนะ คืออะไร ผมรีบวิ่งเข้ามาดู เหงื่อโชกเลย เห็นในรัศมีไฟไกลๆ ใคร ใครอะ ใครครับ ใครจ๊ะ ใครนั่น ถ้าเป็นคนก็ออกมา มาคุยกันหน่อยนะ ผมไม่ได้มาลักขโมยอะไรนะ เงียบเงียบเฮ้ยเฮ้ยอะไรขวามือ คิดไปเองหรือเปล่า เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอถอยออกไปอยู่ด้านนอกอีกสักพักสักพักให้มันหายคาใจ อะไรวะ อี่เจี๊ยะหน่อ อี่เจี๊ยะหน่อ อี่เจี๊ยะหน่อ
ใครวะ ใคร เอาดีๆ เมื่อกี้ผมวิ่งเข้ามา กะจะให้ทัน ใครเฮ้ย อีปอบ มึงหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย มีอะไรมันทางลงไปอะไรเนี่ย มึงลงไปได้ไง มันลงไปไหม เมื่อกี้ทุกคน ผมว่าผมเห็นแวบๆหน้ากล้องผมเห็นที่ไฟไกลๆ รัศมีไฟหน้ากล้อง มันแวบๆบริเวณนี้ เอาไงดี มันคืออะไร มันคือใคร คนหรือผี มาทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย สวัสดี ใคร ส่งเสียงที ตรงนี้ก็เป็นสระเฮ้ยด้านหลัง เฮ้ย เฮ้ย วู้ เสียงอะไร เสียงอะไรวะ อย่าเล่นทีเผลอกูนะเว้ย ฮะ อะไรโอ้ยตาย ต้นมะพร้าวตายพาย ทุกคน ผมว่ามันมา ทางนี้ไหม มาทางนี้ไหม มันทะลุกันไหม ไปป่าเว้ย ไปทางไหน ใคร คนก็ออกมานะเว้ย เฮ้ยมาทะลุตรงนี้จริงๆ อะไร สวัสดี ใครเอ่ย โดดข้ามมาไงตกไม่ได้ผมอ่ะ เฮ้ยต้องขออภัย ทุกคน กล้องสะบัดเลยเฮ้ย ขออภัยนะครับ อุ้ยอุ้ย ทุลักทุเลชิบหายเลยผม เฮ้ย ระแวงด้วยอะไรนักหนาวะเนี่ย ป่าเว้ยด้านหลังเฮ้ยเฮ้ยฮู้ เฮ้ย อย่าเล่นทีเผลอนะเว้ย ไม่สนุกนะเว้ย เฮ้ย มันหายมาละแวกนี้ แต่ตรงนี้มันมาทะลุด้านนี้ กระท่อมที่แรก ที่ผมเคยเจอ อีปอบแดกดัก พระเจ้า ถ้ามันจะกลับไปทางนั้นที่ผมเคยเห็นมันไปแต่ก่อน ผมว่าไม่น่าจะใช่กอไผ่ล้มทับทางไปไม่ได้เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ผมรู้สึกเสียวสันหลังระแวงไม่ปลอดภัยยังไงวะทุกคน โอเค มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมรู้สึกว่าผมแกร่งๆนิดๆไม่ค่อยมีเวลานะทุกท่านนะ นานๆออกล่าที นานๆจะพาไป บันเทิงทีผม รู้สึกแกร่งๆเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ ไปทั่วแล้วกู สะดุดท่อนไม้พระเจ้า โอเคทุกท่านทุกคน ยังไงผมรู้สึก แกร่งๆไม่ปลอดภัย รู้สึกยังไงไม่รู้โอเค ค่ำคืนนี้ผมไม่แน่ใจวันพระใหญ่ด้วยหรือเปล่านะทุกคนนะผมออกบ้านผมไม่เคยดูเลยเลิกยามงามดีเวลาบ้าบอคอแตกผมก็ลุยเลย พระจันทร์เต็มดวงด้วย โอเคค่ำคืนนี้ ยังไงผมขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะทุกท่านนะ ยังไงก็ ฝากดูแลสุขภาพกันทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกๆจังหวัด ก็น่าจะเริ่มอากาศหนาว คืบคลานเข้ามาแล้วบ้านผมหนองคายเริ่มหนาวแล้วครับต้องหาเสื้อกันหนาวมา ใส่กันแล้วปัจจุบันโอเคครับค่ำคืนนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันครับผม สวัสดีครับ